สวัสดีค่ะ มีเคสด่วนนะคะ น้องแมวตัวเนี้ยมี เอฟ ซี แม่เกียงเจอข้างทางนะคะ น้องเป็นสภาพแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้องเดินไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยล้ม พอปล่อยตัวก็ล้มลงแบบนี้เลยนะคะ น้องตอนแรกน้องเขาแบบไม่ไหวจะช่วยแล้ว เพราะเขาก็เลี้ยงแมวจรเยอะ แต่ทีเนี้ยอยู่ๆก็มาเจอน้องคนเนี้ยนอนแบบเนี้ยค่ะ เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยติดต่อแม่เกียงมานะคะ เนี่ยค่ะ แม่เกียงก็ปล่อยผ่านไม่ได้ เพราะว่าเห็นสภาพแล้วแม่เกียงทนไม่ได้นะคะ ที่ต้องปล่อยผ่าน โรงพยาบาลแถวที่น้องอยู่เนี่ยก็ปิดหมดนะคะ แม่เกียงก็เลยตัดสินใจให้พาน้องมาโรงพยาบาลที่น้องขวัญข้าวรักษานะคะ ให้เอามาตอนนี้กำลังเดินทางมาที่โรงพยาบาลนะคะ แม่เกียงก็ติดต่อกับแม่อ้อยไว้แล้วนะคะ ช่องสีชนคนเลี้ยงแมวนะคะ ถ้ารักษาน้องหายแล้วก็ส่งไปที่ใต้ค่ะ เพราะว่าน้องยังไม่มีบ้านที่ไหนเลยนะคะ เมตตาน้องด้วยนะคะ ทักไลน์แม่เกียงมาที่ ไอ ดี ไลน์ เค ที สองจุดห้า นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ